กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมมาพ่อแม่พี่น้อง ตำส้มใส่แซลมอน แซลมอนดอง กับกุ้งดองพ่อแม่พี่น้องดองโคเรีย เอามาใส่กับตำส้มนะโอ้ย ใส่มาก็ใส่ใส่เส้นมาก็เด็ดน้อยๆพ่อแม่พี่น้อง แต่น้ำปลาห่านี่คนเดือดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หากับข้าวกับปลาลำล่ามานั่งกินด้วยกันครับ อืม ลองกินพร้อมกันนะ อืม อืม มาตั้งแต่ต้นคลิปผมไปพี่น้อง อืมเค็ม อืม แซลมอนบงว่าจะกินจ้างก็โอเคเนี่ย อืม ฮ้อนๆที่เข้ากันขนาดพ่อแม่พี่น้อง อืม อย่าบอกว่าบะหัน อืม มะเร็ง มะเร็งบ่ชอบผักพ่อแม่พี่น้อง มะเร็งบ่ชอบ บ่ชอบคนอารมณ์ดี ตี้หัวเราะ ตี้ใค่หัว ตี้อารมณ์ดีตลอดเนี่ย ป้อแม่พี่น้อง มะเร็งบ่ชอบ กับคนออกกำลังกาย ป้อแม่พี่น้อง เวลาคนออกกำลังกายเนี่ย ออกซิเจนจะเข้าในในร่างกายเฮานะ ป้อแม่พี่น้อง มะเร็งบ่ชอบ พักผ่อนให้เพียงพอ กินผักผลไม้ แล้วก็อารมณ์ดี ป้อแม่พี่น้อง แล้วก็บ่เครียดด้วยนะ ที่สำคัญคือบ่เครียด รับรองว่า มะเร็งบ่เข้ามาใกล้แน่นอน เดี๋ยวใต้คลิปก่อย เดี๋ยวใต้คลิป <laughs> เดี๋ยวใต้คลิปก่อยก่อยมาอู้เรื่องอันนี้เนาะ เรื่องตีมะเร็ง ตีมะเร็งชอบเนาะ ป้อแม่พี่น้อง ตอนนี้กินก่อน เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องจม โอ้ กินบ่กิน อู้อยู่หั่นไอ้น้อง อืมเขน อืม หืม เอาเงินละบาหันนะเขนเนี่ยโอ้เนาะ แล้วมาเกาะขากล้องโอเคนะ กราบขออภัยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ตามันบ่ค่อยดีพ่อแม่พี่น้อง อืม เข็น เลยก็ด้วยที่ใส่ อืม ข้าวเหนียวไว้นะอ่ะ อุ้ยมันพอบานแต่พ่อแม่พี่น้องปลาแซลมอนนี่นะ ขายไข่อะ ป้อแม่ปี้น้อง หืม ต๋าเปิ้นตึงแต่ว่าเข็น อ่ะ เนี่ย อ่ะ เหมือนเขนจะมีลูก ป้อแม่ปี้น้อง บ่ของได้อาหารนี่เหมือนเหมือนกับอาหารไปให้ลูกที่หางนะ ต้อมหันมันได้อาหารบ่ได้มันก็กาบ บินไปตลอดนะ เขาจะกาบเอาไปให้ลูกที่หางป้อแม่พี่น้อง สักกำก็จะมาใหม่ป้อแม่พี่น้องสังเกตพอเนี่ย มาแล้ว เหมือนเหมือนเอาไปให้ลูกที่หางแล้วก็มาเอาใหม่ อืม เปลือกแซลมอนบ่ชอบ อืม <laughs> อู้ ลำขนาด ป้อแม่ปี้น้อง ตำๆยำๆ หื้อเข้ากับบรรยากาศฮ้อน โอ้ย เอาละป้อแม่ปี้น้อง ลำได้ลำว่า แล้วใค่อยากกิ๋นข้าวตวยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง อู้ ยังบ่ได้กิ๋นข้าวเตื้อ ตึงว่าลำเหมาะ ใส่มะกอก ใส่มะกอกนาตวยนะ ป้อแม่ปี้น้อง ลำเหมาะขนาด ต๋ำส้มโคเรียดองเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ใส่แซลมอนดอง และใส่กุ้งดอง แล้วก็ต้อมก็จะมาบอกต๋อนตี้ต้นคลิปเนาะ เอ่อ สิ่งตี้มะเร็งบ่ชอบก็คือผัก ก็คือผักต่างๆ ผัก หรือว่า หรือว่า เอ่อ พริกหยวก พริกหยังเนี่ย ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็ ก็ผักเขียวผักหยังเนี่ย มะเร็งบ่ค่อยชอบ แล้วก็นอนพักผ่อนตี้เพียงพอ แล้วก็อารมณ์ดี หัวเราะอย่างนี้เนาะ แล้วก็ออกก๋ำลังก๋าย ป้อแม่ปี้น้อง ออกซิเจนเข้าในร่างก๋ายเนี่ย มะเร็งจะบ่ค่อยชอบ แล้วก็สิ่งตี้มะเร็ง มะเร็งชอบก็คือน้ำตาล ป้อแม่ปี้น้องเนาะ น้ำตาล เครียด แล้วก็พักผ่อนน้อยนี่นะ ป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็กิ๋นของปิ้งๆ ย่างๆ นี่นะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็ ก็ ก็แผตี้ทำงานหนัก พักผ่อนน้อย นอนน้อย ก็หลีกเลี่ยงของปิ้งๆ ย่างๆ แล้วก็บ่ดีเครียดเน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ตี้สำคัญคือเครียด ป้อแม่ปี้น้อง ถ้าเครียดเนี่ยจะ โอ้ย ป้อแม่ปี้น้อง ร่างก๋ายไปหมดเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ คือ คือร่างก๋ายอ่อนแอ โรคภัยไข้เจ็บก็จะเข้ามาเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ จะใดก็บ่ดีเครียดเน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง <laughs> กิ๋นข้าวบ่ลำอะหยังก็มาผ่อนคลาย มานั่ง เอากับข้าวกับป๋ามานั่งกิ๋นตวยกั๋นเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง จะได้ เอ่อ จะได้ลำๆ ตวยกั๋นเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็ตี้สำคัญหลักๆ เลยต้องว่านะ ความเครียดเนาะ ถ้าเครียดเนี่ยตึงว่านอนบ่หลับตวยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง โรคอะหยังสะป๊าก็จะมาตวยเนาะ ถ้าเฮาตัดเครียดไปเนาะ ใส่อารมณ์ดีเข้าไป ตึงว่าอะหยังก็เหมาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ เอาคนเฮามันเกิดมาครั้งเดียว ป้อแม่ปี้น้อง นิ่งนองครั้งเดียว ใจ๊ชีวิตหื้อมันมีความสุขดีกว่าเนาะ บ่ฮู้ว่านิ่งนองไปแล้วจะได้เกิดมาใหม่แหมก่อเนาะ เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ตี้สำคัญ <laughs> ใจ๊ชีวิตหื้อมีความสุขเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าจาติหน้าจะมีแต๊ก่อนะ อู้ต๋ามซื่อนะ อู้ซื่อๆเนี่ย อ้อ บ่มีเลี้ยวบ่มีหยังนะ บ่ฮู้ว่าจะได้เกิดมาแหมก่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ เพราะฉะนั้น เวลาที่เหลืออยู่ ตี้เฮาใจ๊อยู่เนี่ย ใจ๊ชีวิตหื้อมันมีความสุข ป้อแม่ปี้น้อง บ่ไปได้ไปสร้างความเดือดร้อนหื้อไผ บ่ได้ใจ๊ชีวิตหื้อมันมีความสุข เต้าเอี้ยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง Tomzaฮักทุกคนเน้อเนาะ คลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนเนาะ ป้อแม่พี่น้อง ปะกันคลิปหน้าครับ กราบสวัสดีครับผม